ธรรมาธิปไตยคือ ธรรมาบวกประชาธิปไตย คือประชาธิปไตยเนี่ยเรา ตีความกันแต่รูปแบบ มักจะมองว่าประชาธิปไตยหมายถึงมีการเลือกตั้ง เสียงข้างมาก เป็นประชาธิปไตยแล้ว แต่ไม่ดูลึกลงไป
ทราบว่ามีการเตรียมมาละเตรียมพร้อมมาละมันอยู่ที่พลเอกประยุทธ์กับคณะ36 คนก็สามารถไปได้ไปได้ก็ไปต่อไปไม่ได้ก็ต้องพิจารณาตัวเองนะฮะคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับก็มาได้ในขณะนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองก็มาได้ทั้งสองทางมาได้ทั้งคนนอก และมาได้ทั้งคนในนะครับจากการเลือกตั้ง หรือจากการ มาจากบุคคลภายนอกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอำนาจใช้พระราชอำนาจในการพระราชทานเข้ามาหรือว่าใช้อำนาจสภาก็สามารถมีทางออกทั้งสองทาง นะครับซึ่งเป็นทางออกที่จะ เป็นหลักเดียว คือแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติให้พ้นวิกฤตไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์สังคมเศรษฐกิจ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นประเด็นเรื่องใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป นะครับที่ต่อจากพลเอกประยุทธ์ นะครับและนายกรัฐมนตรีตอนนี้จะมาจากคนนอก หรือจะมาจากคนใน ไปดูคลิปนี้ฮะซึ่งท่านดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ได้พูดไว้นะฮะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งที่ผ่านมานะท่านบอกว่าทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมมันจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้และมันจะเละไปกว่าเดิม
ธรรมาธิปไตยคือ ธรรมาบวกประชาธิปไตย คือประชาธิปไตยเนี่ยเรา ตีความกันแต่รูปแบบ มักจะมองว่าประชาธิปไตยหมายถึงมีการเลือกตั้ง เสียงข้างมาก เป็นประชาธิปไตยแล้ว แต่ไม่ดูลึกลงไปในคุณภาพ จิตวิญญาณของ ความเป็นประชาธิปไตยด้วย ฉะนั้น ประชาธิปไตยถ้าเผื่อมันไม่เป็นธรรม เป็นธรรมในที่นี้ไม่ใช่พระธรรมคำสอนนะไม่ใช่พระธรรมศาสนาแต่ว่า มีคุณธรรม มีจริยธรรม ยุติธรรม มีธรรมาภิบาลคือมีความเป็นธรรม เป็นธรรมในสังคม ไม่มีการ ได้เปรียบเสียเปรียบไม่ยุติธรรมทั้งหลาย แล้วก็มันจะต้องเป็นประชาธิปไตยชนิดที่ มีคุณภาพในจิตวิญญาณ ที่แท้จริงด้วย นั่นนะผมหมายถึงว่าเป็นธรรมาธิปไตย
ครับ ซึ่งในโครงสร้างปัจจุบันของไทยเรา เป็นไปไม่ได้เลยครับเกิดไม่ได้เลยครับ
มันเป็นได้แต่ว่ามันเป็น เราไปเขียนกฎเกณฑ์กติกามันเป็นกฎเกณฑ์ผิวเผิน ซึ่ง สปิริตเนี่ยไม่มี ใช่ไหมครับกฎเกณฑ์กติกาเนี่ยเขียนเอาไว้แต่ว่า มันเป็นภายนอกเป็นกายภาพเท่าที่มองเห็น ในข้อปฏิบัติแต่ว่าด้วย สปิริตด้วยวิญญาณด้วยหัวใจเอื้ออาทรเนี่ย มันเอาเปรียบกันตลอดเวลา มันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงอย่างเช่นคะแนนเสียงต้องได้เท่าไหร่แต่จริงๆมันโกงมา มันซื้อเสียงมามัน ยิงกันมาอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยต้อง ไม่อยากให้มีคือมันเป็นธรรมาธิปไตยที่มี ขั้นสูงกว่า ความเป็นประชาธิปไตยธรรมดาธรรมดา
ในเชิงงานวิเคราะห์แล้วคำพูดของดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ซึ่งเป็นอดีตประธานรัฐสภา นะครับแล้วก็ที่สำคัญ นะครับท่านเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยรังสิต นะครับเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและก็รัฐมนตรีอีกหลายกระทรวง ก็ได้บอกแต่แรกก่อนที่จะมีการเลือกตั้งว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาและเดือดร้อนอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ยจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ ซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเคยเรียนไปแล้วว่าเป็นหลักล่อเร่งล้ม นะครับและจะเข้าสู่กระบวนการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เฉพาะล้มเฉพาะพลเอกประยุทธ์เท่านั้น ทุกอย่างก็กระจ่างชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตราบจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้คำถามที่ถูกถาม นะครับว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป นะครับใครที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีมีการเสนอชื่อคนมากมายไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลสำคัญอย่างคุณอนันต์ปัญญารชุนไม่ว่าจะเป็นคุณสุประชัยพานิชภักดิ์ มาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับการเสนอชื่อในช่วงนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะความเชื่อมั่นในรัฐบาลจนแม้กระทั่งฟ้าหญิงอุบลรัตน์เนี่ยท่านได้โพสต์ข้อความถามว่าพวกเรายังคงมั่นใจเชื่อมั่นในพลเอกประยุทธ์หรือไม่เนี่ย เกิดขึ้น นะครับนักร้องนักแสดงดาราหญิงบริการชายบริการ นะครับผู้ประกอบการสถานบันเทิง นะครับวงการดาวโรงดาราลุมด่าพลเอกประยุทธ์เละตุ้มเปะ เมื่อยางตกต่ำนะก็จะถูกกระทืบ <laughs> ลุมกระทืบด้วยการเมือง นะครับฝักฝ่ายค้านก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะจะขับไล่พลเอกประยุทธ์โวยวายกล่าวหาเรื่องการทุจริตจะต้องเปิดเผยวัคซีนก็เลยทำให้มีคนตั้งคำถามว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ติงของลุงตู่นะฮะก็บอกว่าคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปตอนนี้ไม่มีหรอกพลเอกประยุทธ์ดีที่สุดแล้วซึ่งเป็นหลักคิดที่ยุคทักษิณชินวัตรยุค อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ยุคคุณชวนหลีกภัย ยุคของ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็มีการใช้วาทกรรมนี้ไม่มีใครหรอกไม่มีใครดีกว่านี้แล้วกว่านี้ดีที่สุดยิ่งลักษณ์ก็บอกนาลีขี่ม้าขาว เฮียเบอร์ เรียบร้อยโรงเรียนจีน นะครับ สุดท้ายก็หลบหนีไปต่างประเทศเพราะทุจริตคอร์รัปชันขนาดใหญ่ นะครับ พอเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้น นะครับในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งก็มีการเสนอชื่อคุณสนธิก็เสนอชื่อคุณ ผู้ว่าวีระชัย นะครับก็ถูกเสนอชื่อผู้ว่าวีระชัยคนก็ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยผู้ว่าวีระชัยเป็นคนดีขณะเดียวกันก็บอกว่า ผู้ว่าวีระชัยมีอายุราชการอยู่7 ปี นะฮะแต่ไปดูประวัติของผู้ว่าวีระชัยก็เป็นคนดีเป็นคนเก่ง นะครับแล้วก็มาจากผู้ว่าโดดเด่นจากผู้ว่าเชียงรายนะครับไปช่วยขุนน้ำนางนอน จากนั้นก็มาที่พะเยาจากมาพะเยาปรากฏว่าแทนที่ว่าอยู่จังหวัดใหญ่แทนจะขึ้นเป็นอธิบดี นะกรมการปกครองก็ไม่ได้ขึ้นได้ลดตำแหน่งไปอยู่ นะครับเป็นผู้ว่าพะเยาจากผู้ว่าพะเยาลดลงไปอีกเป็นผู้ว่าลำปาง นะฮะตอนนี้ก็หนักแต่ก็ความคิดท่านดีนะความคิดท่านดี นะครับการที่ท่านวีระชัยจะมาเป็น นายกรัฐมนตรีได้ก็คงต้องไม่ลาออกผู้ว่าก็ต้องรอเกษียณถึงจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับเป็นคนเก่งแหละเป็นคนดีแต่ว่ามันไม่มีแนวร่วม นะครับที่จะให้การสนับสนุน คุณสุภชัยพานิชภักดิ์ก็เป็นคนเก่งอีกคนหนึ่งนะซึ่งปัจจุบันไปทำงานกับพลเอกประยุทธ์ในฐานะของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าไปก็เละทำอะไรไม่ได้หรอกนะฮะ แล้วก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสมัยของรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัยเคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์มาก่อนเคยเป็นเลขาธิการอันทัด นะครับ แล้วก็มีใครอ่ะคุณอนันต์ปัญญารชุนนะท่านอนันต์ปัญญารชุนก็เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะ2 สมัยนะครับปัจจุบันก็อยู่บ้านเลี้ยงหลานโดยส่วนใหญ่ นะครับก็ถูกเสนอชื่อโดยดร.อาทิตย์ว่าควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็อย่างน้อยเราเห็นนะ3 ชื่อ นะครับ ตอนนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะฮะท่านวีระชัย ถูกเสนอชื่อเนี่ยผู้ว่า <coughs> ก็คงทำให้ท่านลำบากมากขึ้นนะ <laughs> สบายลำบากมากขึ้น แต่ก็เป็นคนดีนะที่ถูกควรเสนอชื่อ ผมมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเรื่องที่ เชียงราย นะครับถ้าดูผิวเผินผู้ว่าวีระชัยเป็นคน action อย่างเดียวแถลงการเตรียมพร้อมอย่างเดียว แต่ความจริงคนที่อยู่เบื้องหลัง นะฮะที่แก้ปัญหาสั่งการให้การสนับสนุนโดยตลอดเนี่ย ส่งหน่วยพิเศษหน่วยรบพิเศษเข้าไปเนี่ย หุ้นส่วนคิดว่าใคร หุ้นส่วนคิดว่าใคร นะ ความจริงแล้วคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะในรัชกาลที่10ท่านสั่งการเอง ท่านบัญชาการเหตุการณ์เอง นะครับ พลเอกประยุทธ์จากเดิม เปลี่ยนใจ นะสั่งการบอกว่าเลิกถ่ายทอดสดเลิกไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับขุนน้ำนางนอนหลังจากกลับมาจากประเทศฝรั่งเศสจำได้ไหมฮะจู่ๆก็เปลี่ยนอย่างนั้น อันนี้เป็นผลงานสำคัญ นะครับผู้ว่าวีรชัยเป็นเพียงอะไรเป็นเพียงเครื่องมือ ในเชิงการบริหารก็เรียกเป็นเพียงเครื่องมือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้คิดวางแผนให้สนับสนุนกลุ่มคนต่างๆเข้าไป จนมีแรงสนับสนุนเคลื่อนไหวที่ก็เป็นองคาอพยพครั้งใหญ่เกิดขึ้น นะครับ ครัวพระราชทาน นะฮะสิ่งต่างๆจึงเกิดขึ้นในตอนนั้น คนส่วนใหญ่ไม่รู้ มองเห็นว่ามีของพระราชทานมีครัวพระราชทานจริงๆไม่ใช่มันมีกระบวนการอย่างอื่นที่ทำนะฮะคนคิดไม่จำเป็นจะต้องไปทำ คนทำก็มีหน้าที่ทำตามหน้าที่ ส่วนเขาจะใช้วิธีการ action โน่นนี่นั่นก็เป็นยุทธวิธีของเขา นะครับที่จะทำให้ ก็เรียกว่าแสดงได้ดีต่อหน้าสื่อ นะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ของแต่ละคน ประกอบกับมีความรู้ด้วยเขาก็เป็นคนเก่งก็สามารถเอาไปใช้ไปปรับใช้ได้เป็นอย่างดี อันนี้ คือสิ่งที่คนไทยควรจะรู้ ตอนนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์ ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีโอเคพลเอกประยุทธ์แย่สุดถึงจุดจะต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้สองลักษณะคือหนึ่งจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่พอจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ผู้ว่าวีรชัยจะมาได้ไหมก็มาไม่ได้ <laughs> ไม่มีกำลังพอที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าอานันต์ปัญญารชุนมาได้ไหมก็มาไม่ได้ ทำไมมาไม่ได้ ก็ไม่มีกำลังพอที่จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีชาภาคการเมือง คุณสุภชัยพานิชภักดิ์ก็เหมือนกันสามคนนี้เหมือนกัน สามคนนี้จะมาได้ก็มาจากนายกคนนอก นายกคนนอกมาได้จากไหน นะครับหนึ่ง นะสภาพอพลเอกประยุทธ์ลาออกสมมตินะลาออกขึ้นมาสภาก็ต้องรับรอง หาบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะเฟ้นหารายชื่อที่มีอยู่เดิม นะก็จะมีคนของทักษิณมีเจ๊หน่อยก็ถอยไปแล้วมีคนของทักษิณ นะครับมีใครอีกคนที่ถูกเสนอชื่อแต่พรรคการเมืองต่างก็มาถูกโหวต ถ้าโหวตมีคะแนน2 ใน 3นะฮะก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่มีก็เอาคนนอกมา คนนอกมาก็เนี่ยก็3คนเนี่ยมีสิทธิ์เข้ามาตามรัฐธรรมนูญตามเส้นทาง ที่เขียนไว้ที่นักการเมืองเข้าใจ และประกาศให้คนทั่วไปเข้าใจว่าต้องเอาคนของฉันเข้ามาก็คือต้องมีรายชื่อตามนี้ นี่คือก๊อกแรก นะครับ แต่ ความจริงแล้วไม่ใช่ ความจริงแล้วไม่ใช่ สิ่งที่บอกว่าเป็นคนนอกเข้ามาได้เข้ามาได้ไหมเข้ามาได้นะฮะ เขียนตามอะไรในรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับไหนพุทธศักราช 2560 อยู่ในหมวดไหนหมวด1และหมวด2เนี่ยผมใบ้หมวด1หมวด2 <laughs> อยู่ในนั้นน่ะ มาได้เลย เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการ นะฮะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการ นั่นคือมาจากนายกคนนอก ถามว่าเวลานี้นายกคนนอกจะมาได้ไหมอยู่ที่ใครอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ไหวประชาชนเรียกร้องจริงๆมันก็จะเกิดนายกคนนอกโดยอัตโนมัติเพราะเกมมันบีบให้เกิด ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเพราะถ้าผู้ปกครอง ต้องครองใจประชา ถ้าไม่ครองใจประชาประชาก็จะไม่ยอมให้ปกครอง หัวใจสำคัญของผู้ปกครองซึ่งมีไม่เกิน36คนต้องครองใจประชา นี่คือที่มาของ นายกคนนอก ถ้ามีการยุบสภาแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ในช่วงระหว่างนี้ โอกาสที่พลเอกจะประยุทธ์จะชนะกลับมามีไหมยาก <laughs> ยากยุบวันนี้ในขณะที่สถานการณ์แย่ๆยาก พลังประชาลงประชารัฐเนี่ย 0,000 เนี่ยผมใช้คำว่า 0,000 เนี่ยเรามายุบสภาตอนนี้เนี่ย 0,000 นะครับนั่นหมายความว่า คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปถ้าพลเอกประยุทธ์ยุบสภานั่นหมายความว่าพลังประชารัฐ 0,000 เนี่ย สูงมากเลย พลเอกประยุทธ์ก็หายสาบสูญ นะครับ ในขณะที่ ถ้าลาออกก็ต้องมีการสรรหาเลือกหาคนใหม่เข้ามาบริหาร นะครับก็จะสามารถทำได้ตามหน้าที่ของสภาหรือใช้พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญก็ได้ ทำได้สองลักษณะ ส่วนบุคคล ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ ถามว่าเขามีกันหรือยัง คือหลักคิดการบริหารนะหุ้นส่วน ไม่ต้องบอกไม่ต้องถาม ผู้บริหารเนี่ยคนที่มีอำนาจในการบริหาร คนเหนือเขาเรียกโซดแผวง่อนทะลุถึงค่อยทอยแล้วเขาก็มีรายชื่อดิ นะบอกเสนอคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นดีหมดอ่ะ คนดีๆมีอย่างนั้นอ่ะนะฮะ แต่บางทีเขาอาจจะเตรียมพร้อม ไว้แล้วก็ได้เช่นให้ลาออกจากปตท.มารอไว้อะไรประมาณนี้นะ <laughs> นะเช่นนะอะไรแล้วแต่นะที่เป็นอัยการเก่านะแล้วแต่นะเขาก็ลาว่ะเตรียมพร้อมไว้ นะครับที่เป็นองคมนตรี นะที่ทำงานดีเข้าตากรรมการ ที่เป็น อดีตข้าราชการการเมือง นะฮะที่มีความรู้ความสามารถยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆนะยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆติ้งต่างติ้งต่าง <laughs> เขาก็มีแล้วแหละ นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าการจะเอาคนเหล่านั้นมามันไม่ใช่จู่ๆจะเอามาโอ้มันดีอย่างเดียวแล้วเอามาอย่างยกตัวอย่างเช่นผู้ว่าวีรชัยเอามาปุ๊บเนี่ย จะบริหารยังไง <laughs> พวกก็ไม่มี นะคุณสุภชัยอ่ะดีเก่ง เอามาเสร็จประเด็นคือจะเอาอะไรเป็นยันหลังเขาว่า ที่จะให้ประเทศมันบริหารรัฐบาลบริหารอยู่ได้ก่อนนะก่อนจะไปทำอย่างอื่นน่ะ มันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องสภานอกสภาในสภา มันจะต้องคนที่มีความพร้อมไง มันต้องเก๋าเกมไง มาถึงปุ๊บวางปึ๊บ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 ตรงนั้นจัดนั่นตรงนั้นจัดนี่ปึ๊บแล้วก็เคลียร์หน้าไพ่ออก มันต้องแม่นยำไง นั่นหมายความว่าการจะหาคนเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่บอกเอ้ยมันคนดีเอ้ยมันคนเก่งแล้วมันจะทำให้แก้ปัญหาได้อย่างเดียวนะ ไม่ได้ มันมีองค์ประกอบมันต้องมีกำลังเพียงพอ นะถามว่าคุณสุประชัยมีกำลังไหมก็ระดับหนึ่ง อะไรนะฮะท่านอนันต์ปัญญารชุนมีกำลังก็มีกำลังระดับหนึ่งแต่มีกำลังเพียงพอในสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันก็ยังอ่ะ ผู้ว่าวีรชัยยิ่งร้ายเป็นผู้ข้าราชการเนี่ย กำลังที่ว่านี่คือกำลังฐานทางการเมืองนะมวลชนทางการเมือง ไม่ใช่แค่มวลชนเนี่ยสนับสนุนเอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ใช่นะมันจะต้องมีพรรคการเมืองมีนักการเมืองที่ต้องสนับสนุนด้วย ที่ไอ้พวกพรรคการเมืองนักการเมืองบอกปุ๊บมันโอเคผมยอมอันนั้นน่ะ มันต้องเป็นคนแบบนั้น นะครับไม่ใช่โป้งลงมาแล้ว ดูประวัติท่านธานินทร์ไกรวิเชียรเนี่ยโป้งลงมาแล้วปรากฏว่าไงไม่นานถูกรัฐประหารเนี่ย มันไปไม่ได้ไง แต่อย่างไรก็ตามนะ ประเทศไทยไม่มืดแปดด้าน ประเทศไทยไม่เจอทางตัน ประเทศไทยมีทางออกอยู่แล้ว รอเวลาเท่านั้นรอเวลาอะไรการบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์ถ้าเขาจัดการบริหารได้ก็อยู่ต่อไป เขาจัดการบริหารไม่ได้แน่นอนสุดท้าย เขาก็ต้องเอาชาติรอดประชาชนก็ต้องชาติรอดคนที่มีอำนาจสูงสุดไม่ว่าจะเป็นใครประชาชนคนธรรมดา ทหารหน่วยไหนก็แล้วแต่ เขาจะยึดประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ นะครับ ตอนนี้ ทราบว่ามีการเตรียมมาละเตรียมพร้อมมาละมันอยู่ที่ พลเอกประยุทธ์กับคณะเขา36 คนก็สามารถไปได้ไปได้ก็ไปต่อไปไม่ได้ก็ต้องพิจารณาตัวเองนะฮะคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับก็มาได้ในขณะนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองก็มาได้ทั้งสองทางมาได้ทั้งคนนอก และมาได้ทั้งคนใน นะครับจากการเลือกตั้ง หรือจากการ มาจากบุคคลภายนอกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอำนาจใช้พระราชอำนาจในการพระราชทานเข้ามาหรือว่าใช้อำนาจสภาก็สามารถมีทางออกทั้งสองทาง นะครับซึ่งเป็นทางออกที่จะ เป็นหลักเดียว คือแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติให้พ้นวิกฤตไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์สังคมเศรษฐกิจและการเมือง นั่นเอง รู้จักแผ่นดินถิ่นกำเนิดรู้จักเทิดองค์กษัตริย์ของรัฐารู้จักคำสั่งสอนขององค์พระศาสดา จงรู้ซึ้งคำว่า ประชาธิปไตย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตา ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอ นครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดีที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา